ทุกคนคะรู้หรือไม่คะว่าประเทศที่ผลิตนมออกมามากที่สุดในโลกก็คือประเทศอเมริกานั่นเองจ้าและในอเมริกานะคะรัฐแคลิฟอร์เนียก็เป็นรัฐที่ผลิตนมมากที่สุดค่ะ โอ้โหขอชิมฮะ สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะและตอนนี้ค่ะวันนี้นะคะเราขอพักทริปหัวหินชะอำไว้ก่อนโดยการที่วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวทริปที่แคลิฟอร์เนียกันจ้า นั่นก็คืองาน Taste of Dairy of California นั่นเองค่ะก็คืองานนี้นะคะจัดอยู่ที่สยามพารากอนเขาจะนำนมและชีสและผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมหลายๆอย่างจากแคลิฟอร์เนียมาให้เราได้ชิมกันจ้าแล้วทุกคนก็สามารถซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะแล้ววันนี้ค่ะบุมบี้มาเพราะอะไรคะเพราะว่าทาสนมทาสชีสแบบบุมบิมก็ต้องมาลองชิมสิคะทุกคนคะไปค่ะไปดูกันว่าในงานมีสินค้าไหนบ้างกันจ้า ทุกคนคะรู้หรือไม่คะว่าประเทศที่ผลิตนมออกมามากที่สุดในโลกก็คือประเทศอเมริกานั่นเองจ้าและในอเมริกานะคะรัฐแคลิฟอร์เนียก็เป็นรัฐที่ผลิตนมมากที่สุดค่ะและวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาชิมนมและก็ชีสจากแคลิฟอร์เนียกันจ้าและนี่ค่ะสัญลักษณ์ Real California Milk นั่นก็คือสัญลักษณ์ที่คอย confirm ว่าสินค้าที่ผลิตจากนมวันนี้ที่เป็น Dairy Product ทั้งหมดคือมาจากแคลิฟอร์เนียแท้ 100% ค่ะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเราเลยจ้ะและสิ่งแรกที่อยากชิมมากๆก็คือนมแคลิฟอร์เนียนั่นเองค่ะนั่นคือ Rockview ค่ะที่เขาบอกว่ามีความมันมากๆๆๆๆกว่านมธรรมดาจ้ะและกระทรวงเกษตรของอเมริกานะคะหรือว่า USDA เนี่ยเขาบอกไว้ว่าวัวจากแคลิฟอร์เนียเนี่ยถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดีคือน้องได้กินธัญพืชแทนหญ้าจ้าทำให้น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงบวกกับอากาศที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเหมาะกับการเลี้ยงวัวมากที่สุดทำให้นมเขาออกมาพิเศษกว่าที่อื่นมากๆให้สมกับเขาเรียกว่าอะไรมันจะมี quote ที่บอกไว้ว่า great milk come from the happy cow and happy cow come from California นั่นเองค่ะเขาเลยบอกว่านมจากวัวของเขาเนี่ยจะอร่อยที่สุดนั่นเองขอลองชิมหน่อยจ้าแต่ฉันแอบเห็นที่ขวดนางเป็น ultra pasteurized ก็คือสามารถอยู่ได้นานกว่าพาสเจอไรซ์ธรรมดาแต่ว่าความอร่อยยังคงไว้แบบพาสเจอไรซ์ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าพาสเจอไรซ์กับ UHT อะพาสเจอไรซ์มันจะชอบมันกว่าเพราะมันใช้ความร้อนในการทำที่มันน้อยกว่า UHT UHT คือมันต้องใช้อุณหภูมิความร้อนที่100กว่าองศาพาสเจอไรซ์มันปกติมันจะใช้อุณหภูมิความร้อนที่ไม่ถึง100องศา นั่นเองค่ะทุกคนค่ะไปชิมกันค่ะ ติ๊ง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  ขออนุญาตถอดผ้าปิดปากนะคะ กินแล้วค่ะ มันก็มันจริงๆอะ มีความแบบมันแล้วก็อมหวานนิดๆอยู่ด้วยตรง after taste มันอะด้วยความที่วัวของเขาอะเลี้ยงด้วยธัญพืชเนาะไม่ได้เลี้ยงด้วยหญ้าฉะนั้นกลิ่นนมที่ออกมามันจะค่อนข้างไม่เหมือนกลิ่นนมทั่วไป ก็ยังไม่ได้รู้ความแตกต่างขนาดนั้นแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็มีกลิ่นของนมอยู่อะนมสดอะ แต่อาจจะไม่มี after taste ของกลิ่นคาวนมที่เหลืออยู่ในปากแล้วก็มีอมหวานๆนิดๆอยู่ในตัวของนมอะ แล้วก็มันค่ะมันกว่านมสดทั่วไปนิดนึง มันจริง ต่อไปชิมชีสจ้า รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เป็นรัฐที่ผลิตชีสมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของอเมริกานั่นเองจ้ะ พอนมมันอร่อยแล้วฉันก็คิดเองว่าชีสเขาต้องอร่อยด้วย และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่โซนชีสเองค่ะ ตรงนี้นะคะ แถวบนทั้งหมด 2 แถวจะเป็น artisan ชีสซึ่งเป็นชีสที่อ่ะมาเรียนเรื่อง artisan กันก่อน artisan คืออะไร และ artisan ชีสแตกต่างกับชีสทั่วไปยังไงนะคะ ก็คือปกติโดยทั่วไปเนี่ยเราจะมีชีสเนาะที่ผลิตจากโรงงานที่เราขายเป็นถุงๆค่ะซื้อได้ตาม supermarket อันนั้นเนี่ยเรียกว่าชีสธรรมดาทำจากโรงงาน แต่ artisan เนี่ยจะแตกต่างตรงที่ว่ามันค่อนข้างจะ homemade กว่า cheese maker สามารถเล่นลูกเล่นอะไรกับมันได้มากกว่า เช่นการ blend นมอะไรชนิดเข้าด้วยกันหรือว่าการผสมส่วนผสม หรือว่าการปรุงกลิ่นต่างๆ ก็จะมีความ homemade กว่านั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะมีชีส artisan ให้เราชิมกันถึง 4 แบรนด์ด้วยกันจ้ะทุกคนจ้ะและมีบางตัวเป็นแบบ world cheese ฉันก็เลยแบบขอชิมหน่อย <laughs> อย่างเงี้ย ซึ่งแบรนด์แรกที่เราอยากจะชิมก็คือแบรนด์ Fiscalini ค่ะ ได้รับเป็นแบรนด์ที่ดังเรื่องเชดดาร์มากๆ แล้วก็ได้รับรางวัลระดับโลกหลายรางวัล ฉันก็แบบตายแล้วตายแล้วตายแล้วขอลองชิมหน่อย โดยจะมี 2 ตัวนะคะ ตัวหนึ่งเป็น Over Age Cheddar ก็คือเป็นตัวที่บ่มนาน 14 เดือน แล้วก็เป็นตัวที่เขาบอกว่ารสชาติมันจะล้ำลึกมากๆ ตัวที่ 2 นะคะ เป็นตัวซังฮัวคินโกค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าชื่อซันฮัวคินเนี่ยมาจากชื่อสถานที่หรือจังหวัดที่เขาเลี้ยงวัวนั่นเองค่ะ ที่เขาบอกว่าจะมีรสชาติที่มันออก buttery และ nutty ฉันก็อยากจะชิมว่ามันขนาดไหน ก็เลยจะขอชิม 2 ตัวนี้ค่ะ โดยตัวแรกนะคะ ตัว Over Age Cheddar ชิมแล้วครับ กลิ่นไม่เหมือนเชดดาร์ทั่วไปอะกลิ่นมันหอมมากๆ หอมกว่าเชดดาร์ปกติจริงๆอะแล้วก็กลมกล่อมมีทั้งเค็มมีทั้งหวานมีทั้งอมเปรี้ยวนิดนึงอะอร่อยแต่ใดๆคือมันครบรสว่ะ ทุกคนคะ ทุกคนน่าจะคุ้นชินกับเชดดาร์ที่มันเอาไว้ใส่แซนด์วิชหรือว่าใส่พวกพิซซ่าเนาะเป็นตัวที่แบบผลิตจากโรงงานตัวนั้นน่ะ texture มันจะค่อนข้างหยุ่นนุ่ม แต่ตัวนี้พอมันเป็นชีส aged อะแล้วมันถูกการบ่มมา texture มันอะจะเป็น hard cheese คือมันจะค่อนข้างแข็งแล้วก็แบบมีคล้ายมีเกล็ดนิดนึงอะแล้วรสชาติมันอะจะเป็นเค็มแต่มันก็อมหวานนิดๆตอน after taste นะเว้ยแล้วมันก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นชีสหมักกลิ่นชีสแข็งอะซึ่งมันจะหอมมากๆก็รู้สึกกินแล้วแบบเออมันครบรสมากๆจริงๆอะชอบที่มันมีแบบทั้งเค็มทั้งหวานแล้วแบบมีคล้ายๆมีเปรี้ยวนิดๆอยู่อะอร่อย ทุกคนสมกับที่น้องบ่มมา 14 เดือนอยู่ พูดจริง ๆ อยากได้เลย <laughs> จริง ๆ แล้วการกินชีสควรจะเรียงจากอ่อนไปเข้มค่ะ แต่ว่าอีบิมคือเลือกจากสิ่งที่อยากกินที่สุดก่อนค่ะ ผิดไปแล้วแต่ว่าขอลองก่อนเดี๋ยวกินน้ำล้างปากเอา ตัวต่อไปที่อยากกินก็คือชีสคารินี่ที่เป็นตัวซานฮัวคินเนี่ยที่เขาบอกว่ามัน buttery แล้วก็ nutty มากๆจ้า สีจะแบบไม่เข้มเท่าตัวเมื่อกี้เพราะมัน age น้อยกว่าเนอะตัวนี้ age 12 เดือนเป็น semi hard เพราะยิ่ง age นานสีมันจะยิ่งเข้มขึ้นเนาะชีสอะเนี่ยมีเกล็ดเหมือนกันอะเพราะมัน age มาแหละแต่ว่ากลิ่นนมพิเศษพอเก็ต กลิ่นตัวนี้มีความแบบ blue เหรอ blue นิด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 จริงๆอ่ะ คือตัวแรกที่เรากินนะ World Age มันจะมีความกลิ่นชีสปกติที่ถูกหมักแหละแต่ตัวนี้มันมีกลิ่นพิเศษเฉพาะตัวของมันจริงๆเว้ย ซึ่งเราว่ามันก็แปลกไปอีกแบบนึงแต่ทั้งสองตัวกินแล้วน้ำลายสอค่ะ ตัวซานฮัวคินเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมี taste คล้ายๆ nutty อ่ะซึ่งตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจเว้ยแต่พอกินอ่ะเรามีความเข้าใจขึ้นนิดนึงมันจะมีความมันๆอ่ะแล้วดู texture มันจะมีความเป็นเกล็ดเนาะมันก็จะมีความคล้ายๆถั่วเหมือนกันนิดนึงอ่ะก็เลยอ๋ออย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่ามันเป็นแบบกลิ่นของ nutty เพิ่งรู้อร่อยทำไงดีอ่ะก็ช้อปปิ้ง ต่อไปจะเริ่มมีโพยแล้วค่ะเป็นของตัวเอง ต่อไปจะเริ่มไปชิมตัวที่เป็นเชดดาร์ที่เขาบ่มน้อยกว่านี้นิดนึงเป็น semi hard แต่มันมีกลิ่นที่พิเศษมากฉันก็อยากลองเช่นอะไรไปดูกัน ตัวต่อไปเป็นคราฟต์เบียร์ค่ะทุกคนค่ะ เขาบอกเขามีการใส่เบียร์เข้าไปตอนที่เขา mixing cheese เลยฉันก็แบบโอ้โหขอชิมฮะ กลิ่นมันมีกลิ่นเบียร์นิดๆพอ My God กินแล้วคือเบียร์ก็เหมือนกับกินชีสแกล้มกับเบียร์แต่อันนี้คือไม่ต้องมีเบียร์คือกินในนี้ได้เลยกลิ่นเบียร์ชัดมากๆกินเข้าไปครั้งแรกใช่ป่ะเป็นชีสแหละแต่ต่อจากนั้น2 3 4 5คือเบียร์หมดเลยกลิ่นเบียร์แบบฟุ้งมากจริงๆอะขนาดกลืนแล้วยังแบบยังรู้สึกเบียร์หอมอยู่ในจมูกอะอันนี้หอมจริงๆว่ะ ตกใจยังไม่เคยคิดว่ากลิ่นเบียร์มันชัดขนาดนี้ช็อก ตัวต่อไปค่ะพอชิมเบียร์แล้วก็ต้องชิมไวน์ค่ะตัวนี้นะคะเขาเอาเชดดาร์ที่ทำได้แล้วเนี่ยไปจุ่มลงในไวน์เพื่อให้ได้กลิ่นไวน์ขึ้นมา taste จะออกเป็นแนว fruity fruity สีข้างนอกเนาะเป็นสีม่วงจ้ากินแล้วนะคะ เอาจริงๆเลยปะชอบไวน์มากกว่าเบียร์ว่ะคือเบียร์มันมีความกลิ่นเบียร์แบบฟุ้งเต็มปากอะ แต่ไวน์คือ โอเคมันก็คล้ายๆเบียร์คือกลิ่นไวน์ก็ฟุ้งนี่ขนาดเขาไม่ได้ mix ข้างในนะ แต่ฉันว่ามันไม่แรงเท่าแล้วมันก็มีความแบบหอม fruity fruity อยู่จริงๆหอมกลิ่นไวน์ขึ้นมาเลยอะแต่ของตัวไวน์เนี่ยเราว่ามันจะแบบมีกลิ่นไวน์คลุ้งๆแหละแต่อาจจะไม่เหลือตกค้างนานเท่าเบียร์เบียร์มัน after taste มันชัดกว่ามากอะตัวนี้คือมันเข้าปากคำแรกก็เป็นกลิ่นไวน์ผสมกับกลิ่นชีสอ่อนๆอยู่เรารู้สึกว่ามันกำลังดีพอดีค่ะแต่ว่า texture มันก็จะไม่แข็งเท่าตัวเบียร์นะตัวเบียร์มันมันกว่านิดนึงอะ แต่ใดก็คืออันเนี้ยมันจะแบบเหลือรสชาติเปรี้ยวๆอยู่สุดท้ายในปากด้วยก็อร่อยไปอีกแบบนึงถ้าให้เลือกก็จะเลือกไวน์ ต่อไปค่ะที่อยากชิมมากเหมือนกันก็คือฮาบาเนโร่ก็คือเป็น ชีสเชดดาร์ที่ผสมพริกฮาบาเนโร่เข้าไปนั่นเองเธอแล้วในเนี้ยชีสเขาจะมีแบบ texture แบบส้มๆเล็กๆๆๆๆของพริกด้วยนะ มาค่ะชิม เฮ้ยอันนี้ก็แปลกดีว่ะพอกเฮ้ยอันนี้อร่อยฉันไม่เลือกไวน์แล้วก็ได้ฉันเลือกคนนี้ก็ได้คนนี้มันมีความ ชีสผสมขนมถุงนิดนึง <laughs> คือพริกฮาบาเนโร่ความทรงจำของบิ๊มมันจะมีความแบบ feeling เอาไปใส่ขนมถุงบ่อยอะไรเงี้ยมันจะมีความเผ็ดความแบบกลิ่นเผ็ดๆเค็มๆอยู่อะซึ่งอันเนี้ยก็คือได้กลิ่นอย่างนั้นจริงๆมีความแบบ เผ็ดแบบ แบบน้อยมากๆอยู่แต่ว่ามันหอมกลิ่นพริกมากๆอยู่เว้ยแล้วเป็นกลิ่นพริกที่คือเป็นกลิ่นพริกฮาบาเนโร่จริงๆอะคือรู้สึกว่าเขาทำได้ดีจังเลยวะมันมีความมีมิติมากอยู่ชอบค่ะทุกคนค่ะ คนคนนี้ก็อร่อยแต่ไม่เผ็ดขนาดนั้นนะเผ็ดแบบน้อยๆพอให้รู้สึกว่าแบบเผ็ดตรงคอนิดนึงอะ อร่อยดี ตัวต่อมาที่อยากลองก็คือแบรนด์ Point Lay ค่ะ ซึ่งเขาผลิตชีสโทมาขึ้นมา แล้วตอนที่ฉันรู้เรื่องตัวนี้ฉันก็ถามพี่เขาว่ายกมือถามอะพี่คะโทมาคืออะไรอะคะไม่เคยรู้จักเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นชีสชนิดหนึ่งที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อให้มันรู้สึกว่ากินง่าย creamy ฉันก็แบบพอได้คำว่า creamy ก็คือแบบหูผึ่งแบบโอเคชิมอย่างนี้ แล้วโทมาตัวแรกที่อยากชิมก็คือตัว original เองค่ะ ที่ตรงนี้เขาเขียนไว้ว่ามันจะออกแบบเป็น buttery เหมือนกัน แล้วก็เป็น melt นิดหนึ่งทั้งที่มันเป็น semi-hard นะ ก็คือมันจะมี texture ที่แข็งขึ้นมาน้อยหนึ่งแต่ว่าก็ยัง creamy จ้ะ texture ไม่เหมือนเชดดาร์ช็อก ฉันว่าฉันรักเขา <laughs> คือโอเคโทมาเนี่ยเขาผลิตมาเพื่อว่าเขาบอกให้กินเล่นก็ได้หรือใส่อาหารก็ดีอะไรเงี้ย texture มันนิ่มกว่า semi-hard ของตัวแบรนด์ Fiscalini อีกอะมันมีความหยุ่นหยุ่นอยู่ แต่ว่าในความหยุ่นหยุ่นนั้นนะ เวลามันละลายอะมันค่อนข้าง creamy แล้วกลิ่นของน้องอะจะมีกลิ่นเฉพาะตัวมากๆอยู่อะ ซึ่ง ขอชิมอีกชิ้นหนึ่ง ที่ยากมากเลยอะกลิ่นมันมีความนมนมเว้ยแต่ก็มีความควันควันอยู่นิดนึงอะ แต่ก็ไม่ได้ควันเท่า smoke หรอกมันแบบมันอร่อยพูดอย่างนี้ดีกว่าคือปกติเวลาชิมพวกนี้เขาจะบอกให้จินตนาการเองว่าคุณนึกถึงอะไรถูกปะแต่อันนี้พี่ว่ามันออกถั่วๆมันๆแล้ว smoke เบาๆอะแต่ว่าได้คืออร่อยโคตรชอบมากรู้สึกว่าเข้าปากแล้วมันเป็น semi-hard ที่ละลายในปากได้ดีแล้วมันก็ค่อนข้างแบบนุ่มนมอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกเออเหมาะกับตัวเองชอบค่ะฉันไปได้โพยมาแล้วเขาบอกกลิ่นที่ฉันรู้สึกคือกลิ่นธัญพืชแล้วตัวเนี้ยที่มันละลายได้ดีมากเพราะมันบ่มนานแค่3เดือนมันก็จะไม่แข็งเท่าตัว semi-hard ของตัว Fiscalini ที่บ่มนานถึงประมาณ12เดือนอย่างเงี้ย เข้าใจได้แล้วตัวนี้ก็ได้ World Cheese Award นะคะเหมือนกันค่ะทุกคนคะอร่อยมากสามารถกินคู่กับผักย่างบนเบอร์เกอร์หรือว่ากินกับผลไม้ได้ต่างๆได้มากมายแล้วแต่คุณจะกินเลยค่ะ ต่อไปตัวทรัฟเฟิลค่ะทุกคนฉันอยากรู้ว่าต่างกันยังไง ก็มีกลิ่นทรัฟเฟิลอะชัดมากด้วย คือนอกจาก creamy แล้วกลิ่นทรัฟเฟิลคือหอมมากๆและเขาบอกเขาใส่ทรัฟเฟิลจริงเป็น black truffle จากอิตาลีเข้าไปเว้ยกลิ่นมันเลยชัดมากซึ่งชัดจริงๆอะชัดแบบเหมือนกินทรัฟเฟิลกับชีสอะ อร่อยค่ะแม่ <laughs> ช้อปปิ้งไม่พอต่อไปตัวราชิคือตัวนี้ผสมส่วนผสมของญี่ปุ่นเข้าไปเพื่อให้มันมีความญี่ปุ่นอยู่นิดนึงเว้ยเช่นงาหรือว่าสาหร่ายอะไรเขาบอกตัวนี้กินกับสาหร่ายจะยิ่งอร่อยมากชิมหน่อยค่ะ เขาใส่ส่วนผสมหลายอย่างมากๆจริงๆเว้ยมีทั้งแบบพริกมีแบบพริกไทยแล้วพอมันใส่ส่วนผสมที่เยอะมากๆทำให้กลิ่นมัน complex มากๆเลยคือแบบพุ่งหลายๆกลิ่นมากๆ creamy มากๆเค็มมัน แล้วค่อยต่อมาด้วยแบบเผ็ดหอมนั่นหอมโน้นนี้อะไรเงี้ยก็อร่อยดีอีกแบบหนึ่งแต่ว่าชอบความชัดเจนค่ะไม่ชอบความนิดๆหน่อยๆแล้วโผล่มาอย่างเงี้ยคือถ้าชอบก็คือต้องจะเลือกตัวอันนี้มากกว่าเลือกธรรมดามากกว่ารู้สึกว่าแบบกลิ่นหอมมันชัดกว่า แต่ใครถ้าต้องการความแบบหลากหลายทางกลิ่นก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี แต่เพราะมันไม่ชัดก็เลยแบบเอ๊ะกลิ่นอะไรวะแต่ถามว่าหอมไหมก็หอม ต่อไปจะชิมตัวออร์แกนิกชีสค่ะ ที่เขาบอกว่าทำมาจากนมออร์แกนิกเฮ้ยต้องบอกก่อนยังไม่ได้เล่าว่าชีสทั้งหมด artisan ที่เนี่ยเขาบอกว่าฟาร์มแต่ละฟาร์มคือมีการเลี้ยงวัวเองเพื่อเอามาทำชีสโดยเฉพาะนะคือแบบไม่ได้เอานมที่ไหนมาทำคือนางตั้งใจเลี้ยงอย่างนั้นเลยค่ะฉันก็เลยรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆมีความ artisan จริงๆแล้วก็ artisan คือจะแบบไม่ค่อยใช้เครื่องจักรด้วยซึ่งนางเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะมาชิมตัวแรกเลยอยากชิมตัวนี้ที่เป็นคือฉันถามเขาว่าตัวนี้มันคืออะไรเหรอเขาเขียนว่า creamy jack cheese เขาบอก jack cheese คือชีสที่มีต้นกำเนิดที่ประเทศอเมริกาเลยอะไรเงี้ย texture มันจะนุ่มกว่าเชสดาร์นิดนึงมันจะหยุ่นกว่า ก็เลยแบบขอลองชิมนะ texture มันคือชีสที่ขูดลงบนหน้าพิซซ่าก็นุ่มๆหยุ่นๆอย่างนั้นเลยอะ texture มันจะเป็นอารมณ์อย่างนี้อารมณ์แบบเหมือนชีสขูดๆในถุงอะที่เราสามารถซื้อแล้วไปทำอาหารกันได้เลยอะ texture เป็นแบบนั้นแบบนิ่มๆเด้งๆเด้งๆดึงๆนิดนึงแต่ว่ามันก็ มันก็ creamy แหละ แต่สำหรับเราเรายังว่ามันแอบแบนไปนิดนึงถ้าชอบก็คือชอบ hard cheese มากกว่าโดยส่วนตัวนะคะจริงๆตัวนี้คือกินง่ายแหละถ้าใครที่ไม่ชอบความแบบกลิ่นเยอะๆแล้วก็จำว่าตัวนี้ก็เหมาะมันกินง่ายจริงๆ Garlic and Herbs เนื้อชีสแจ็คมันจะมีความเด้งๆนุ่มๆแต่พอเป็น garlic and herb อะเรารู้สึกว่า bias garlic ชอบ garlic มากชอบกระเทียมพอกินแล้วรู้สึกว่ามัน feeling เหมือนกินขนมซองที่เป็น garlic กับ sour cream นึกออกไหมอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นกระเทียมขึ้นมากลิ่นกระเทียมสดที่ชัดหน่อยแล้วก็แบบอาจจะมีเครื่องเทศนิดหน่อยแต่ชอบรู้สึกว่าทำให้การกินชีสแบบนี้มันไม่เลี่ยนเพราะว่าถ้าตัวอย่างนี้ธรรมดาบิ๊มแอบว่ามันแบนนิดนึงแต่พอมีกลิ่นเข้าไปก็คืออร่อยค่ะชอบค่ะถ้าเกิดใครชอบ texture ที่มันแบบไม่แข็งไปเลยไม่ชอบ hard cheese อะตัวนี้ฉันว่ามันเป็น soft นิดนึงอะก็กินง่ายเข้าถึงง่ายอย่างนี้ดีกว่าแต่โดยส่วนตัวด้วยความที่เป็นคนที่เยอะ <laughs> เข้าใจชอบให้เลือกนะให้เลือกช้อปปิ้งวันนี้นะคิดว่าอันดับหนึ่งต้องมี Over Aged Cheddar เพราะว่ามันแบบ texture มันต่างจริงๆเว้ยมันมีความแบบกรึบของเกล็ดอยู่ข้างในที่ชัดมากชอบมากแล้วก็ซันฮัวเคนก็ชอบมาก <laughs> คิดว่าซื้อ2ตัวนี้กลับแล้วก็โทม่ามันก็แบบก็อร่อยมาก creamy มากคิดว่าซื้อวัน 4-5 ชิ้นกลับแล้วกันค่ะทุกคนคะครีมชีสค่ะที่เราอยากจะลองนักลองหนาเธอ สีนมมันขาวจริงๆด้วยความที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาบอกว่าวัวเขาว่าเลี้ยงด้วยธัญพืชฉะนั้นเนี่ยสีนมเขาจะค่อนข้างออกสีขาวจั๊วๆอยู่ ซึ่งพอเป็นครีมชีสก็คือขาวจริงแม่ตกใจ ซื้อเป็นคนชอบกินฟิลาเดลเฟียเล่นๆทุกคนคะเพราะตอนทำขนมก็ต้องชิมนะรู้สึกว่า texture เนี้ยมันนุ่มกว่าฟิลาเดลเฟียและมันโคตรมัน แล้วมันไม่ได้ออกหวานหรือว่าเปรี้ยวนำอะมันมีความหวานเปรี้ยวนิดๆอยู่อะแต่ว่าหวานน้อยมากๆมีความเปรี้ยวมากกว่า แต่ใดๆคือมันมันมากจริงๆเว้ยมันแบบมันกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆอะอร่อยมากอะพี่ฮอกอยากกินเล่นใดๆคือดีมากจริงๆ ประทับใจกว่า artisan cheese ก็คือครีมชีส ไม่คิดว่ามันจะ creamy ได้ขนาดเนี้ยทำไงอะทำไงอะ รู้สึกว่าถ้าเอาไปทำชีสเค้กญี่ปุ่นจะต้องเหมาะเพราะว่ามันไม่ได้เปรี้ยวนำมากๆไงคะมันมีความแบบเบาๆอยู่น่าจะดี เซอะ อันนี้ค่ะ ขอชิมตัวนมข้นหวานที่เขาบอกว่าทำมาจากนมสดแท้ 100% แล้วเป็นแบบ full cream ด้วย เข้าใจแล้วคือพี่เขาบอกว่าปกตินมข้นหวานทั่วไปเนาะบางทีมันไม่ได้ทำมาจากนมสดแท้ๆแต่อันเนี้ยเขาเขียนเลยว่าแบบ full cream แล้วก็ทำมาจากนมสดแท้ 100% กลิ่นอะ กลิ่นมันต่างมากเว้ยกลิ่นมันมีความนมมากๆอยู่แล้วก็ texture มันอะมันมีความเป็นเม็ดๆนิดนึงอยู่อะแล้วก็มัน อร่อยจริงพี่พอกแต่ว่าต้องกินแยกถึงจะรู้เมื่อกี้เราแอบกินขนมปังแล้วก็มีความแยกไม่ได้อยู่อะพอกินแยกแล้วคือชัดเลยว่ากลิ่นมันต่างมาก อร่อย โดน คือมันกลิ่นแบบกลิ่นนมจริงๆอ่ะก็เลยแบบตกใจนิดนึงเหมือนกันว่าเฮ้ยมันแตกต่างขนาดนี้เลยเหรอวะอย่างเงี้ยอร่อยค่ะแต่ด้วยความที่นางเป็นนมสดแท้เนาะฉะนั้นราคาเนี่ยจะค่อนข้างสูงนิดนึงก็จะขวดละ395นั่นเองค่ะทุกคนค่ะแต่นมสดแท้ไงก็จะได้แคลเซียมเข้าไปในร่างกายจริงๆจ้าแล้ววันนี้นะคะนอกจากเราจะได้ชิมสินค้ามากมายแล้วเรายังมีโอกาสได้ดูเชฟค่ะทำอาหารกันด้วยจ้าแล้วเชฟนะคะก็จะมีการเอาชีสหรือผลิตภัณฑ์จากนมของในบูธมาทำอาหารให้เราชิมกันค่ะ ฉันเฝ้าตั้งตารอชิมมากๆค่ะดูกันค่ะ เมื่อกี้นะคะพอเราเห็นเชฟ demo ปั๊บเราก็มีความแบบระหว่างที่เขา demo อ่ะกลิ่นมันไม่ไหวจริงๆอ่ะกลิ่นมันมีความขนาดใส่แมสนะยังไม่ไหวจะเคลียร์กลิ่นแบบหอมนมมากๆมากๆมากๆกินแล้วนะคะอันนี้คือเมนูไก่ cordon bleu ค่ะมีชีสข้างหน้าแล้วก็มีชีสข้างใน ไก่นุ่มจริงๆแล้วไก่มีความเค็มนิดนึงอ่ะ แล้วก็แฮมนะมันจะมีกลิ่นแฮมขึ้นมาด้วยตัวครีมอ่ะทางเชฟเขาใช้นม Rockview อ่ะมันมีความมันจริงๆเว้ยเรากินแล้วว่าเฮ้ยมันกลิ่นนมมันขึ้นแล้วก็มีกลิ่นชีสแบบ 2-3 กลิ่นมันมีกลิ่นโฮมาขึ้นมาแบบปุ๊บนึงเหมือนกันเราก็เลยแบบหอมชอบแล้วตัวครีมเขาไม่ค่อยเค็มอ่ะมันเป็นรสชาติอ่อนๆพอกินคู่กับไก่ที่มันเค็มนิดนึงก็เลยพอดีมากๆแต่ใดคือชื่นชมเชฟที่ทำไก่ได้แบบชุ่มชื้นมากๆนิ่มมากๆอร่อย ค่ะจริงปกติไม่ค่อยชอบกิน caramelized onion อะบางที่ทำแล้วรสมันแบบ รสมันโดดแต่อันเนี้ย <laughs> ดีมากคือเหมือนกับคือตัว onion เขาทำแบบเขาน่าจะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มมันมีความแบบ หวานอ่อนๆในตัว onion เฉยๆแล้วก็กินเข้ากับชีสมากๆกลิ่นแบบกลิ่นชีสกับกลิ่นหอมใหญ่ไปด้วยกันได้มากๆดีอร่อยเลยรสชาติเป็นเค็มหวานอ่อนๆแบบนัวๆดีมาก กินทั้งสองตัวเหมือนเชฟเลือกเมนูที่สามารถดึงจุดเด่นชีสออกมาได้ชัดมากๆเลยทั้งสองตัวอย่างตัวเนี้ย พอกินกลืนเข้าไปมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นของชีสเอกลักษณ์ของชีสที่มันเหลืออยู่อะในจมูกเว้ยซึ่งชอบมากๆเลยรู้สึกว่าแบบดี สำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะทุกคนสามารถมาช้อปปิ้งได้ที่สยามพารากอนในงาน Taste of Dairy California นะคะตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมจนถึง 10 พฤศจิกายนจ้ามาเลือกซื้อกันได้ค่ะสำหรับ product ที่เราชิมกันในวันนี้นะคะทุกคนสามารถช้อปปิ้งได้ใน Shopee ได้เลยค่ะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้เนาะด้านล่างนี้แล้วก็ถ้าเกิดซื้อจากลิงก์นี้นะคะบิมจะมีค่าขนมเล็กๆน้อยๆเข้ามาในกระเป๋าได้ค่ะยังไงก็ถ้าเกิดสายชอบชีสชอบนมก็สามารถกดสั่งได้นะคะเขาจะส่งแบบส่งรถเย็นไปถึงบ้านเลยจ้ายังไงวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะฉันมั่นใจว่าสายชีสจะต้องชอบมากๆแน่นอนเพราะว่า ดิฉันนะบุ้มบิมกินไปก็คือพอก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 อย่างเงี้ยไปทั้งวันแล้วเรียกพ็อกเก็ตตลอดเลยว่าอร่อยจริงๆชอบ
ตะกร้าเต็ม
อร่อยแบบคือมัน เวลากินชีสอยากให้ตั้งสติอ่ะคือบิมอ่ะเมื่อกี้จะสติน้อยหน่อยถ้าเกิดตั้งสติชิมดีๆมันจะมีกลิ่นที่แบบออกมาเยอะมากๆเลยคิดว่าถ้าใครชอบก็คือสามารถซื้อไปกินและพินิจพิจารณากลิ่นของมันได้ค่ะวันนี้ฝากคลิปด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนคะเราเจอแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะคนนี้คะ
สวัส่ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
กินกับพีทครับแห่
กินกับพีทค่ะฝากติดตามด้วยค่ะเราเคยเจอกันที่เราไปสัมมนาใช่ไหมเขาเรียกสัมมนาหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เราไปให้ความรู้ฮะอ๋อ
ให้ ความรู้หรือเปล่าให้ความรู้ที่ม.กรุงเทพค่ะทางออนไลน์ก็ไม่เคยเจอจริงมาก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอตัวจริงค่ะยังไงฝากมีช่อง
วันนี้ได้เจอแล้วครับ <laughs>
YouTube ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อมี YouTube ครับผมอีทวิทพีทครับ
ยังไงฝากช่องคุณพีทด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ชิมยังคะคุณพีท
ชิมชิมไปแล้วอร่อย
อร่อยเนาะอร่อยเหมือนกัน
อร่อยเดี๋ยวจะไปเอาอีก <laughs> กะเอาอิ่มมาไม่ใช่ชิม
ชอบ ถูกต้อง
<laughs> เพราะเราเจอคุณบิ๊มกินแหลกล้างโลกเราก็ต้องกินแหลกไปด้วยฮะ
ถูกต้องค่ะ ฉันชอบ feel เดียวกันค่ะยังไงไว้มีโอกาสจะเชิญมาร่วมทริปนะคะคุณพีท
เชิญไปโบบะโบบะในคลิปโอเคได้เลยครับ
ไปโบ๊ะบ้าด้วยกัน วันนี้รีบกลับมาคุณพีท
วันนี้ยังอยู่เดี๋ยวว่าจะหาอะไรกินต่อ มันหิว
กินให้อิ่มค่ะกินอีกรอบไหมคะ
<laughs> เอาเลยเอาเลยโอเคเดี๋ยวมาเมาใหม่
สวัสดีค่ะเดี๋ยวถ่ายงานก่อน อย่าเดี๋ยวโบ๊ะบ้านะ
อันนี้เรียวดี
เรียวมาก